สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออก <coughs> วันที่ เก้า เดือน ห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ การนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนิเคอิเช้า vip นะครับ ผลออก สามสามหกหกศูนย์ ขอไปครับ ผลออก กับผลออก สามสามหกหกศูนย์ นะครับ ผมเจาะให้ที่ แปดศูนย์ มันเข้า หกศูนย์ ตัวเน้นผมไม่เข้านะครับ แต่ผมเน้นเลขเก้า มันก็ต้องเป็นเลขหกกลับหัวนะครับ คือเลขเก้ากลับหัวนั่นแหละ <laughs> ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับสำหรับ นิเคอิเช้า vip นะครับ ก็อัดให้ที่ แปดศูนย์ เลยนะครับ มา หกศูนย์ นะครับ ผลออก สามสามหก สามสามหก แล้วก็ หกศูนย์ ครับ ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับ ก็จับให้นะ สาม สามอยู่หลักร้อยหมดเลยนะครับ ชุดวินก็ไม่เข้าเนาะนะครับ เพราะว่ามันเลขเก้าเป็นเลขหกนะครับ แล้วก็ตัวประกบมาแค่ตัวประกบคือเลขศูนย์ ก็ถือว่าหลุดนะครับ ไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย vip บ่าย vip ผลออก สามแปดห้า หกหนึ่ง สามแปดห้า หกหนึ่ง มีแค่แปดกับสามนะครับ ชุดวิน แล้วก็หนึ่ง ฉะนั้นตัวเน้นไม่เข้าอีกนะครับ ไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขหนึ่ง ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ แต่ว่าเจ็ดศูนย์นี้ไปออกไปออกปกติเนาะนะครับ ไปออกบ่ายปกตินะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย ครับก็ถือว่าแนวทางของผมวันนี้นิเคอิเช้านะครับก็หลุดตอนเช้าแล้วก็บ่ายเขาวิ่งลูดตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อนะสำหรับวันที่สิบ นะครับวันที่สิบ วันที่สิบ เดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับกับสองแนวทางเหมือนเดิมนะครับเป็น กับนิเคอิเช้านะครับ vip แล้วก็ นิเคอิบ่าย vip นะครับสองแนวทาง กลับมาดู นิเคอิเช้า vip กันก่อนนะครับ ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ สามสี่ห้าเจ็ดเก้า สามสี่ ห้า เจ็ดเก้า เลขเด่นผมให้ที่สามกับสี่ กับสามกับสี่ เน้นที่เลขสี่นะครับเจาะที่สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัวนะครับจับไปสองชุดจะเป็นศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ สี่สี่ ก็ระวังเบิ้ลนะครับสำหรับ เลขเด่น ใครที่เล่นเลขเด่นนะครับไอ้เลขเบิ้ลนะครับให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลเนาะผมเน้นที่ สี่นะครับตัวที่ผมเน้นได้ก็คือสี่เจ็ด สองชุดนี้เป็นชุดรองนะครับ หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมนะครับจับมาในชุดวินเลยนะครับแนวทางของผมยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเลขเด่นอยู่ด้านหน้านะครับสองตัวคือสามกับสี่ด้านหลังอีกสามตัวก็คือห้า เจ็ด เก้าเป็นตัวประกบนะครับท่านจะจับสาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า แล้วก็สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้าจะได้หกชุดนะครับแล้วก็รวมเลขเด่นมาด้วยกันเป็นเจ็ดนะครับ กลับไปกันต่อ สำหรับนิเคอิบ่าย vip นะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ เจ็ดสองศูนย์หนึ่งห้า เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ เจ็ดกับสอง เจ็ดกับสองนะครับเน้นให้ที่ เลขเจ็ด ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า นะครับสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าห้าเจ็ด จะเป็นเก้าศูนย์เจ็ดก็ได้นะครับสามารถสลับตำแหน่งได้สามตัว นั้นตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ครับใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ